สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีข่าวใหญ่มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานตัว Google Meet ในการประชุมหรือว่าในการสอนนะครับ เราอาจจะต้องมีการปรับตัวกันนิดนึงนะครับว่าเพราะว่า Google นั้นจะมีกำหนดการอาจจะหยุดการให้บริการในเรื่องของตัว Google Meet ในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับ อาจจะบันทึกไม่ได้นะครับ ใครบ้างเดือดร้อนนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่จะเริ่มกติกาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ นี่เป็นเว็บไซต์ของ Google นะครับ ที่มีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Google Workspace นะครับ ในแต่ละรุ่นต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของ Google เลยนะครับ แล้วก็เป็นการแปลของ Thai Edition นะครับเราลองมาเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังก็คือว่า มันจะมีการเปรียบเทียบแพ็กเกจการใช้งานของ Google ใน แปลนต่างๆนะครับ ที่มหาลัยหรือว่าโรงเรียนต่างๆใช้กันนะครับ จะเป็น Education Fundamental นะครับ นี่คือเราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ เราก็ใช้งานฟรีมานานมากแล้วนะครับ หลายปีละนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ตัว Education Standard ตัว Teaching and Learning Upgrade หรือว่า Education Plus นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแปลนที่เราก็สามารถอัปเกรดบริการได้นะครับ แต่อาจจะมีเรื่องของค่าบริการเพิ่มเติมนะครับ ในสัดส่วนหรือว่าบริการที่มีความแตกต่างกันนะครับ ดีแตกต่างกันนะครับ เรามาดูสนใจที่ตัว Education Fundamental ก่อนนะครับ พวกเราคุ้นเคยกับการบริการต่างๆนะครับ คือสามารถใช้งานได้ฟรีหมดเลยนะครับ แล้วก็อาจารย์อยากจะพูดในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับของตัว Google Meet เนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นตัวระบบที่ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ หรือการประชุมออนไลน์อย่างมากๆเลยนะครับ เรามาดูข้อกำหนดตรงนี้ครับ Google Meet นะครับ เรื่องของไฟล์บันทึกการประชุม ซึ่งจะจัดเก็บใน Drive อ่านะครับ เราก็ตรงนี้เขาบอกว่าประโยชน์ชั่วคราวก็คือเราสามารถใช้งานชั่วคราวนะครับ ใช้งานได้จนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้อาจารย์บันทึกเทปอยู่เป็นวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ นั่นก็คือเรามีเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนิดๆนะครับ บริการนี้ถ้าเป็นไปตามแผนของ Google เราอาจจะใช้ไม่ได้เมื่อถึงวันที่ เก้า มกรานะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ มันคือตรงไหนนะครับ มันคือปุ่มตรงไหนก็คือ ถ้าจะบอกว่าถ้าเราอยู่ในตัว Google Meet เนี่ยนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน Google Meet เนาะเวลาที่เราจะทำการสอนเนี่ยนะครับ เราก็จะกดปุ่มจุด สาม จุดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเลือกบันทึกการประชุมอ่าหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มทำการ record การประชุม หรือว่า record การสอนให้กับเรา เพื่อให้นักเรียนหรือว่านักศึกษานั้นน่ะมาดูวิดีโอภายหลังได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาขาดประชุมหรือขาดเรียนในวันนั้นนะครับ ฟังก์ชันนี้จะมีผลวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ นั่นก็คืออีกประมาณ หนึ่ง เดือนเศษๆนั่นเองนะครับ ก็เลยแล้วคราวนี้ถามว่าใครเนี่ยส่งผลกระทบตรงนี้บ้างนะครับ ก็คืออาอาจารย์นะครับ หรือว่าคุณครูนะครับ ที่ใช้ตัว Google Meet นะครับ ในการสอนหรือการประชุมนะครับที่เป็นแบบแปลนนะครับแปลนตัวนี้นะครับ Fun Education Fundamental นะครับ ก็คือโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ มหาลัยที่ใช้แปลนนี้นะครับ ก็คือที่เราใช้งานฟรีนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ Google ก็จะประกาศว่าวันที่ เก้า มกราคมนี้นะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแผนใดๆนะครับ เราอาจจะไม่สามารถบันทึกการสอนเป็นวิดีโอคลิปได้แล้วนะครับ เราต้องเตรียมตัวนะครับ คราวนี้เราจะทำอย่างไรล่ะนะครับ เมื่อกติกานี้มาถึงนะครับนะ ก็คือทางออกหนึ่งที่เป็นไปตามระบบที่ Google เซตไว้นะครับ นั่นคือว่าสถาบันการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการอัปเกรดตัวการใช้งานของแปลนของเราขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของ Teaching and Learning Upgrade นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดโดยที่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โดยที่ค่าใช้จ่ายนั้นน่ะก็จะคิดตาม User หรือว่าใบใบรับรองหรือใบกำหนดสิทธิ์ในการใช้งานนะครับของ User เนี่ยต่อ User นะครับ สมมติว่าเรามีโรงเรียนเรามีครู หนึ่งร้อย คนนะครับ เราต้องการที่จะอัปเกรดเฉพาะ ยี่สิบ คนหรือ สามสิบ คนก็สามารถทำได้ เราไม่ได้ซื้อในเขาเรียกว่าอะไรทั้งโดเมนนะครับ เราก็จะเลือกใช้ตัวแปลนที่เป็น Teaching and Learning Upgrade นะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะติดต่อกับช่องทางต่างๆของ Google ได้นะครับ ที่เป็น partner ของ Google ซึ่งในไทยเนี่ยก็จะมีอยู่หลายเจ้าด้วยกันนะครับ อีกแปลนหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นตัวสูงสุดเลยของการอัปเกรดก็คือตัว Education Plus นะครับ ตัว Education Plus เนี่ยจะเป็นการอัปเกรดในลักษณะของการเหมาซื้อทั้งโดเมนนะครับ โดยการที่จะมีการคิดตามจำนวนจำนวนของ user นะครับที่เราต้องการซื้อนะครับ อย่างมหาลัยเนี่ยเราก็จะเหมาเลยว่าทั้งโดเมนเรามีกี่หมื่นคนนะครับนะ เราก็จะจ่ายตามนั้นเป็น ต่อต่อหัวแล้วก็มาคิดกันแต่มันจะเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัวที่ถูกกว่าตัว Teaching and Learning Upgrade นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ลองติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายนะครับ Google ที่เป็น partner ของ Google ในประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเอาโอกาสนี้มาเล่าข่าวให้พวกเราฟังนะครับว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับ ขอให้พวกเราสามารถที่จะเลือกโซลูชันที่มีความเหมาะสมกับสถาบันการศึกษาของเรานะครับ ได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ